ดีมากดีมากดีมาก
ยั่วยั่วบดบดร้อนแรงมาเต็มอ่ะ คุณคือที่รักผมจะต้องได้คุณวันนี้แน่
เทคที่หนึ่ง Miracle
ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า
ครับ
นึกว่าเขานุ่มไปอ่ะ แล้วก็การจัดระเบียบแขนไม่ได้เลย
เรารู้สึกว่าเขายังมีความไม่มั่นใจแล้วก็ไปเน้นการก้าวเท้ามากแต่ว่าข้างบนดูลืมไปเลย
เทคสามลูกเครื่องติดเราก็ทำเลยไม่ซ้อม
ที่ขอต่อนะฮะเพราะว่าของมันมาแล้วจริงๆอยากจะปล่อยเต็มๆอ่ะ แค่ได้ยินเสียงกรี๊ดของพี่ซาบิน่ากับพี่อาร์ตนะฮะก็รู้สึกว่าเอ้ยพาวแล้วอ่ะ
คุ้มค่าเงินที่ส่งเสียเรียนเต้นอยู่สองเดือนเปิดปุ๊บติดปั๊บสะโพกมาเอวมี อันนี้คือรักลูกเลย
หยุดนิ่ง
ครับครับ
หล่อมาก เก่งมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
เต้นจังหวะอะไรอ่ะครูคะเขาเต้นจังหวะอะไรคะ อ่ามียักษ์ไหล่คืออะไรอ่ะเอ้ย
เขาเสริมเองเขาเติมเองเขา feel
ไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
สิ่งที่พีคทำก็คือ จากซาลซ่ามันกลายเป็นฮิปฮอป
ไหล่โยก โยกแบบโยกเลย
แล้วมันกลายเป็นเหมือนเบรกแดนซ์ลักษณะดูดิ เห็นป่ะผิดหมดฉันเขียนคอมเมนต์สั้นๆคือผิดหมด ได้แล้วจบ
ก็เสียดายเพราะว่าเป็นคนที่ basic พื้นฐานดีในเรื่องของการเต้น
ขอให้น้องอีกทีได้ปะ
โอเคพีคเป็นคนที่เต้นแน่นสุดเราก็ดูน้องไปก่อนนะครับ
พี่พีควิ่งกลับไปที่เดิม
จะได้พ่องเอะอะก็พีคเอะอะก็พีคหรือว่าพีคคือลูกรัก
ไป แบดแบดหล่อๆลูกนี้ต้องได้พี่พีคทำได้
ไม่ได้
ด้วยความที่โจทย์มันบอกว่าอยากเห็นอะไรที่แตกต่างมันต้องไม่ใช่อะไรที่แบบเป็น pattern โบราณเดิมๆแบบเป็นนักเต้นลีลาศอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าเป็นการ cast ผิดลักษณะมันไม่ได้บอกเลยว่ามันเหมาะสม
ถ้ามีห้าคนให้
เออทำไมไม่เลือกคนที่มันเหมาะ
เลือก character ที่เหมาะกับแคมเปญ
ให้มึงนวดกูหน่อยกูจะเป็นลม
mentor เราเครียดบางมันนวดไปเลยพอก็นวดไปเลย
ก็เหมือนแม่จะตื่นเต้นนะครับอาจจะพยายามอยากได้สิ่งที่ดีที่สุด
inner ดีมากรูปร่างดีมากแล้วนางมี body ที่ก้น
บันท้ายแน่นตับ
เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ย
ก็คือมาแบบเท่ๆไม่เคยเห็นซีเกมหล่อขนาดนี้มาก่อน
แรกดีนะ
posture ดี charming ผายแขนคมกริบให้ซีเกมเลย
เห็นแสงในตัวซีเกมค่ะเขามา เขาหล่อขึ้นด้วย
ทีมจักรจันทร์
happy
พี่บอสหล่อน่ารับทานมากออร่ามาเต็ม แต่ พี่บอสคะ พี่บอสอารมณ์ไปไหน พี่บอสคะ พี่บอส พี่บอสคะตื่นค่ะพี่บอสคะตื่นตื่นตื่น
เป็นแบบเด็กนักเรียนอะมาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยคือ step นักเรียน
ใน take ที่ถ่ายจริงผมคิดว่าผมไปพะวงกับเรื่องการเต้นมากเกินไป แล้วหน้าผมมันไม่ไม่ส่ง
ไม่รู้สึกอะไรเลยอะไม่มี energy อะไรเลย
พอทำจริงแล้วบอสก็ยังมีความกังวลถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเป็นอีกคนแล้วล่ะก็ fail ครับเอาจริงแคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่ผมค่อนข้าง fail เลย
น่าเป็นห่วงพี่บอสละถ้าทางจะชะตาขาด
Nice nice
มาคอสเปิดตัวมาโหโคตร model walk เลยอะเท่ชิบเป๋ง
You the leader man you the leader
ย้วยไปหมดทั้งตัวโอ้เต้นอะไร เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคือมันไม่มี feeling ของการเต้นรำอะ
Fire fire
มันไฟมันลุกไม่ขึ้นแล้วล่ะลูกเอ้ย
ผมว่าก็ไม่ต้องไปพูดคอมเมนต์ไปซะทุกเรื่องนะ คนเราไม่ต้องเก่งทุกอย่างก็ได้ถ้าเก่งมากก็ควรจะมาเล่นเองเนาะ
เราก็คาดหวังว่าเดี๋ยวพี่ก้าวจะเปลี่ยนเอาโทนี่มาเล่นอ้าว โทนี่ลูกแม่ ไม่ได้ทำอีกแล้ว
เรารู้ว่าโทนี่อยากจะทำมากๆเพียงแต่ว่าด้วยเวลาที่เหลืออยู่อ่ะมันไม่สามารถที่จะให้โทนี่ซ้อมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำจริงได้
มาคอส มีสิทธินะแต่อย่างนี้แหละเกมมันถึงสนุกนึกออกไหมคะแบบแข่งกับคนเก่งๆอ่ะมันแบบ มันต้องแบบเนี้ย
Perfect perfect
ต้องบอกว่าเราอย่าไปเสียเวลากับคนที่มันไม่ใช่ดิฉันว่าคนที่สองเนี่ยนะ มาทำไมมาทำไมมาทำทำไมทำไมไม่เหมาะก็ไม่ต้องเอามาใช้โจทย์เป็นเรื่องสำคัญมากๆแล้วแล้วก็จะมีโจทย์ไว้ทำไมนั้นเราก็ต้องให้มันตรงประเด็น
โจทย์นะคะ ชายหนุ่มรุ่นใหม่คิดนอกกรอบไม่เหมือนใครมีความมั่นใจอย่างมาก ระบุมาเลยว่ามีหน้าตาด้วย วันหลังก็จะได้เลือกแต่หน้าตาเต้นยังไงก็ได้
พี่ชื่นชมก้าวในฐานะนักแสดงมากเลยนะก้าวเป็นคนเล่นละครดีเล่นหนังก็ดีก้าวควรจะมีข้อนี้ไปสอนเขา
จะมาว่าว่าผมไม่เคยถ่ายทอดก็คงไม่ใช่ถามจริงเหอะคุณมาดูตอนพวกผมซ้อมเหรอ
พี่คือเข้าใจก้าวเลยอ่ะมันก็เหมือนที่คนอื่นด่าพี่ว่าไม่ได้สอนนั่นแหละ
และทีมที่ทำดีที่สุดและชนะในวันนี้คือทีมอะไรครับ
ในแคมเปญ The Magic Move ทีมที่ชนะ ได้แก่ อาร์ตบีน่าค่ะ
ทิมมี่นะคะจัดระเบียบแขนขาเก๊ๆกังๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็คือคนที่เก๊ๆกังๆที่ดูดีที่สุดวันนี้
ทิมมี่ดีที่สุดในบรรดาคนที่เก๊ๆกังๆก็คือเก๊ๆกังๆเหมือนกันนั่นแหละ
คือแบบจากที่คอเชิดแบบอู้ชนะแล้วจ้ามงมาจ้ะมงเริ่มกลายเป็นน้ำแข็งแล้วก็เริ่มละลาย
ไม่ได้บอกว่าเขาเต้นดีไม่ได้บอกว่าเขามีสมาธิมากกว่าคนอื่นเพียงแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ช่วยเขาได้คือลุคของเขาจริงๆอยู่นิ่งๆก็มีเสน่ห์
ตัดสินจากแค่เขาไม่ทำอะไรยืนเฉยๆก็หล่อก็บอกดิคะจะเลือกคนหล่อๆไปเต้นได้ไม่ได้ช่างมันคือในโลกนี้ต้องหน้าตาดีอย่างเดียวเหรออะไรคือบรรทัดฐานนะ
เมื่อวานทีมเราไม่ชนะ พี่ก็ว่าพี่ถามย้ำแล้ว จริงๆหรือถ้าผิดอ่ะ ก็คงผิดที่พี่ อาจจะถูกอย่างที่ซาบีน่าพูดก็ได้ พี่ไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในรายการนี้เว้ย
ไม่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 คือวันนี้พี่จันเขาแบบ เขาเสียใจมากๆไม่มีอารมณ์ไฟไม่ไม่ต้องการอะไรแล้วอะ
และสิ่งหนึ่งที่พี่เจ็บปวดมากก็คือ กรรมการบอกว่า อย่างบางคนที่ไม่เหมาะแต่พี่ก็เลือกมาทำแต่พี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะคนเราไม่จำเป็นที่จะต้องหน้าตาหล่อหน้าตาดีทุกคนเว้ยแต่ละคนมันก็มีเสน่ห์ของตัวเอง
อันนี้มันจะทำให้แกรู้สึกเจ็บมากๆเพราะว่าแกก็พยายามอิมพูฟเรามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ อืม
มันใจร้ายกับพี่เกินไปหรือเปล่า พี่ขอโทษทุกคนนะ พี่ไม่ได้อยากอ่อนแอแบบนี้เว้ย
ช่วงนี้ ไอแบบ ผมอยากไปสู้พี่
เขาคงเห็นว่าเราแบบหาทางออกไม่ได้อะ ซึ่งจริงแล้วคือเขาก็ทำดีอะเราเลือกเทคของเขาด้วยซ้ำเมื่อวานอะ
ก็ไม่ได้อยากออก อยากสู้ให้สุดเลย ผมขอไปดูว่ารายการต้องการอะไรต้องการพัฒนาการของเด็กหรือว่าต้องการหน้าตาตั้งแต่แรก
พอเขาพูดประโยคนี้เราก็สงสารมาก คือจุกอะ ถ้าอยู่เข้าห้องดำถ้าอยู่ออก พี่ก็จะออกด้วย
เราเคยบอกว่าเราไม่เคยเห็นอยู่เลย จากวันนั้นถึงวันนี้เราเห็นนายแล้ว
คำนั้นจากพี่อาร์ตบีน่าว่าไม่เห็นผมเลยนั่นคือสิ่งที่ทำให้เปลี่ยนแปลงชีวิตผม
และเวลาที่มันเหลืออยู่พี่จะเห็นเธอดีกว่านี้อีกไหม
ถ้าพูดตามตรงหน้าตาผมไม่ได้ดีที่สุดในบรรดาทุกคน แต่ว่าสิ่งที่ผมคีปไว้ได้นั่นก็คือรูปร่าง
พี่อาร์ตมองว่าการดูถูกตัวเองเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำค่ะ ถ้าเธอผ่านเข้ามาแล้วจากออดิชั่นเธอมีค่าเท่ากับทุกคนในรายการนี้ค่ะ คนที่เข้ามาในรายการ The Face เขาไม่ได้เอาแค่หน้าตาอย่างเดียว เขาเอาความรู้และความสามารถและความพยายามเป็นหลัก เพราะฉะนั้นหนุ่มๆทุกคนสาวๆทุกคนที่ผ่านเข้ามาใน The Face เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยความสามารถและความทะเยอทะยานค่ะ แล้วเราเป็นใครอะตัวประกอบ mentor
ผมก็เป็นผู้แข่งขันครับ
เออ
ซึ่งผมก็ซ้อมผู้ชายเหมือนกันครับ
แล้วไงแล้วเราไปเป๊ะผิดที่ปะเป๊ะผิดประเด็นปะมาเพื่อช่วยให้คนอื่นดีกว่าตัวเองมาเพื่อจะเชียร์ให้คนอื่นเขาได้ดีกว่าตัวเองเนี่ยมาทำอะไร
เลิกเป็นตัวรอง แล้วมาโฟกัสเพื่อตัวเองดีไหมคะทำให้แข่งแล้วมันสนุกดีไหม ทุกทีมมีสิทธิ์ค่ะทุกทีมของ The Face Thailand มีสิทธิ์ที่จะไม่ตัดใครออก ทีม Art Bina ขอใช้สิทธิ์นั้นค่ะ
ฉันเห็นความสามารถของเธอ ฉันเห็นทุกอย่าง posture เธอเมื่อวานคือมันดีมากฉันยังถึงขั้นชมเลยว่าเธอดีมากเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาปัญหาอยู่ที่นี่
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตและก็เซบีน่าด้วยนะครับก็รู้สึกว่าเราจะต้อง shine แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดเพื่อเอาชนะอีกทั้งสองทีมให้ได้ วันนี้แบบ แฟร์จริงครับ
จำไว้นะ ว่าโอกาสมันไม่มีบ่อยๆเข้ามาได้ ยืนให้ได้ เด็กไม่เด็กไม่เกี่ยว
ผมภูมิใจในตัวโทนี่มากนะผมรู้สึกว่าสายตาที่เขาออกมามันไม่ใช่สายตาแห่งความโล่งใจซะทีเดียวอ่ะมันเป็นสายตาแห่งความว่าแบบเฮ้ยพี่ผมพร้อมสู้ต่อแล้ว
ไม่เป็นไรเลยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคละ happy ละ save ซีเกม and จักรจันทร์น่าจะสมควรที่สุดค่ะ
ขอคุยหน่อยนะ วันนี้พี่อาร์ตยกความดีความชอบทั้งหมดให้กับซาบีน่า แล้ววันนี้ก็ซาบีน่าก็เห็นแล้วว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับการที่กรรมการคอมเมนต์เนี่ยมันทำให้พวกเราทั้งหมดรู้สึกว่าผลลัพธ์มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นหรือมันไม่น่าจะถึงขนาดนั้น
เอาจริงๆเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสมมติถ้าเขาได้โจทย์มาในเวลาที่จำกัดแล้วก็มีเวลาสอนเด็กในเวลาที่จำกัดแบบนี้เขาจะทำได้ขนาดไหนแล้วจะทำได้ดีกว่าเราไหม
กรรมการอ่ะมันต้องดูน่าเชื่อถือไม่ใช่หรอมันต้องสติ๊กอยู่กับกฎกติกาไม่ใช่จะตัดสินแต่ความรู้สึกอย่างเดียวมันไม่ได้
พี่อาร์ตมองว่าเขาเป็นกรรมการเขาเป็นคนนอกเขาไม่มีวันรู้หรอกว่าพวกเราเจออะไรพี่ฟังพี่ก็อึ้งประเด็นของพี่อาร์ตก็เลยคิดว่า ในเมื่อเขาไม่รู้ พี่คิดว่าพวกเราก็อย่าใส่ใจ พี่อาร์ตก็ปรึกษากับบีว่าบรรยากาศมันอึนมากอ่ะมันไม่ควรจะจบแบบนี้ แต่ ความใจดีอ่ะมันเกิดจากเขา
ต่อให้เราชนะเมื่อวานเราก็ไม่รู้สึกว่าเราภูมิใจ เพราะว่ามันไม่ได้มีการอธิบายเรื่องของคำตัดสินอย่างชัดเจนแล้วขาดขนาดนั้น
อยากให้เอาเป็นว่าประสบการณ์ที่เราเจอกันแย่ๆในสัปดาห์นี้ให้มันผ่านไป โอเค ให้เราทั้งสามทีม เริ่มใหม่ จัน พี่อาเสริมนะ เกมนี้มันยากเข้าใจ พี่รู้ว่าข้างในเธอก็คือคนบอบบางคนนึง พี่แค่อยากเห็นจันเข้มแข็งกว่านี้ ไป กลับบ้านลูก
อยากจะบอก mentor จักรจันทร์ว่าหายไวๆนะคะ คิดถึง mentor จักรจันทร์ที่แบบ มีแรงเยอะๆใน living room
ถ้าปกติใน อี พี ที่ผ่านๆมานะคะ ก็น่าจะคิดว่าเป็นคำเหน็บแนมค่ะ ดังเช่นที่เคยได้โดนมา แต่ถ้าใน อี พี นี้ก็ขอคิดว่าเป็นคำให้กำลังใจนะคะ
Everyone today happy.
Happy ของจริง happy ของจริง
ถ้าให้ผมมองว่าเขาเป็นคนดีไหม ก็ดี
วันนี้โอเค ใจดีนางฟ้ามา happy แต่ อี พี หน้าก็ต้องรอดูค่ะ
ถ้าพี่จักรจันทร์ happy บีก็ happy ค่ะ
พูดตามตรงว่าความใจดีในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ แต่หลังจากนี้ก็ตัดก็คือตัดครับ กลับมาเล่นเกมเดิมกันเถอะ
เอาแล้วจะเริ่มลบแล้วเลยเหรอ พักก่อนไหมอะ
หลังจากคืนความสุขแล้ว ความโหดเหี้ยมมักจะตามมาเสมอค่ะ